สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
เป็นไงบ้างครับ
มื้อนี้นะค่ะ สาวเฉิ่มสิคิดอยากอีกแล้วพี่น้อง อยากแต่เช้า มาเบิ่งดูค่ะ พี่น้อง ซื้อมาเบิ่งดูเนี่ยค่ะ ถุงละ 50 บาท พี่น้อง เบิ่งดูนี่ เบิ่งค่ะ 50 บาท บ่ได้ว่าพี่น้อง เป็นหยังคือซื้อเพิ่นติค่ะ พี่น้อง ถุงน้อยๆ หนึ่งเด้อค่ะ มาเบิ่ง คือว่าหยังเอา บ้านเฮาก็บ่ได้เฮ็ดขายนะ คนบ้านเฮาคือบ่เฮ็ดขายบุซุมื้อเนี่ย ส้มปลาน้อยค่ะ ส้มปลาน้อยเจ้าดัง สิบ่บอกว่าเจ้าใดเด้อ เดี๋ยวพี่น้องสิว่ามันขายแพงหรือขายถูก สาวเฉิ่มก็บ่รู้ ซื้ออยู่ตลาดเนาะค่ะ แต่ว่าสาวเฉิ่มนะ บ่ได้คิดว่าเพิ่นขายแพงหรือขายถูกเด้ เพราะว่าเพิ่นใส่กุ้งลงไปนำ กุ้งใหญ่เฮาเนี่ยค่ะ กุ้งอันพุ้นน่ะ กุ้งสามโตเนาะค่ะ มันก็สิ นั่นล่ะ ราคา 50 บาทก็สิคุ้มกับค่ากุ้งเพิ่นอีก แล้วก็อีกอย่างรสชาติเพิ่นก็มีเจ้าเดียว แล้วเพิ่นก็ขายหมดทุกมื้อเนี่ยค่ะ สาวเฉิ่มต้องบอกแม่ เวลาแม่ไปซื้อของ ค่อยได้ซื้อมากิน ส้มปลาน้อยเด้อค่ะพี่น้อง ส้มปลาน้อย แต่ว่าเพิ่นสิใส่กุ้งจ้อมลงไปเนี่ยค่ะ เห็นบ่ ถุงหนึ่งได้สามโต พุ้นนี่ก็บ่ถือว่าแพงเนาะ กุ้งก็บ่แพงแล้วค่ะ ส้มดีนี่ค่ะ แซ่บจังว่าเจ้าของเราน่ะ ทีนี้เนาะค่ะพี่น้อง ส้มเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิ ส้มปลาน้อย เฮาต้องมีเครื่อง
เครื่องมีหยังเนี่ยเธอ
อันนี้เพิ่นบ่ได้ขายออนไลน์หรืออีหยังเด้อ สาวเฉิ่มมาบอกให้พี่น้องฟังซื่อๆ เนี่ยค่ะ เครื่องมันก็จะมีตะไคร้นะคะ หั่นตะไคร้ฝอยๆ ไว้เนี่ยพี่น้อง หั่นตะไคร้ฝอยๆ ตะไคร้ บักเขือคืน ใส่ลงไป แล้วก็พริกเนาะค่ะ กระเทียมสด แซ่บๆ เจ้าเนี่ยค่ะ แต่ว่าสาวเฉิ่มก็ซื้อมากินซื่อๆ มันอยู่ตลาดเนาะค่ะ ของเจ้าตลาดนะค่ะ นี่ ตลาดสด
เสียบของคุณภาพ
บ้านเฮาเพิ่นบ่เฮ็ดขายซุมื้อนี้ สาวเฉิ่มก็ว่าจะเย็บด่างเนี่ย ก็บอกว่าจะเย็บด่างอัน ด่างเขียวนะค่ะพี่น้อง จะไปยกปลาซิวมาเฮ็ดกินเองกะบ่ได้เย็บด่างจักเทื่อ เห็นอยู่ในคลิปสะดอก เพิ่นก็ต่อสะดุ้ง สะดุ้งด่างเขียวน่ะเนาะ บ่ต้องใส่หลาย เพิ่นสิหยาเนาะค่ะ ตะไคร้ลงไป อันนี้อยากกินเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มารีวิวเด้อค่ะ แต่ว่าอันถ่ายพี่น้องได้รับชมนำกัน แล้วก็ใส่บักเขือคืน ทำกินเพราะว่าคิดอยากเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยาก บักเขือเปราะ บักเขือหยังเฮาทาน เอิ้นว่าหยังก็ กินกับเอา มันต้องใส่บักเขือคืน ส้มปลาน้อยนะ มันเป็นหยังบุ น้ำลายไหล นี่ล่ะแนวสาวเฉิ่มแบบว่ากินแล้วมีแฮงท้องแบบ เจ้าของมักหั้นนะพี่น้อง บ่แม่นหยังเดะ มีแฮงท้อง ยังว่าเจ้าของน่ะมัก ใส่บักเขือคืนลงไปเนาะค่ะ นี่พี่น้อง ต่อไปก็จะแม่นกระเทียมเนาะค่ะ กระเทียมสด ขายดีดีเด้อ เพราะว่าหยังก็สิว่าขายดี เพิ่นมัดถุงน้อยๆ ไว้นะค่ะ ถุงละ 50 บาท มื้อหนึ่งบักเต็มๆ แผงสี่ห้ากระด้งเพิ่นหมดน่ะ เอา กระเทียม จะใส่เพิ่มอีกกัน ก็ได้ปอกมาแล้วเนาะ เทียมแล้วก็แม่นพริก พริกต้องเป็นพริกอันนี้นะค่ะ ค่อยหอม ส้มพอดีพอดีเด้อค่ะ เพราะว่าซื้อมาหลายมื้อละ ซื้อมาแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่ามักกินให้มันส้มแน่ เครื่องเรียบร้อยเนาะค่ะ เฮาก็สิปรุงด้วย นี่นิดเดียว นัวอยู่ละกะ เฮาก็ใส่ลงไปนิดเดียว สิ่งที่เราจะใส่เพิ่มอีกก็คือข้าวคั่วของเรานะคะ พอ คนเลยไปนะคะพี่น้อง นี่ละ 50 บาท ความว่า 50 บาทจะมาจากกุ้งเนาะเธอเนาะ กุ้งใหญ่เฮาเนี่ยค่ะ กุ้งที่ว่าเฮาให้กินกุ้งสด กุ้งหยังเขาเอิ้น กุ้งแช่น้ำปลาพวกเนี่ยค่ะ นั่นล่ะ ถุงหนึ่งเราให้สามโต ตะกี้เราขาย 20 บาทเนาะบำเนาะ จะมีโตหนึ่ง วันนี้เราเพิ่มกุ้งมาเป็นสามโต ขาย 50 บาท เคล็ดลับของเพิ่นจุดเด่นเด้อพี่น้องเด้อ หลายคนก็สิว่าแปลกว่าส้มปลาน้อยคือมีกุ้งโตใหญ่ ก็บ่รู้คือกันเด้อพี่น้อง
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ นี่ล่ะแนวกินเช้าสาวเฉิ่มมื้อนี้ ละค่ะ มาเด้อบัดนี้พี่น้อง มาซิมส้มปลาน้อยนำกัน ส้มปลาน้อยกุ้งสดวางสิเนาะ ส้มปลาน้อยกุ้งสดเจ้าดังในตลาดเช้าค่ะ ผักแกล้มเฮาก็มีถั่วเนาะค่ะ แล้วก็อันนี้หยังก็ล่ะเนี่ย ถั่วพู นี่นี่นี่ แซ่บค่ะ ยอดผักกระถิน แล้วก็มะเขือเปราะ แตงอ่อน พี่น้อง ส้มปลาน้อยได้กินกุ้งไง ส้มเดียว เครื่องกับใส่หลายๆ จังซี้ พอดีพอดี หอม ด้วยกัน มากินเครื่องพร้อมค่ะ เครื่องนี่ก็ซ้ำเครื่องพันเมี่ยงพุ้นไว้ล่ะเนาะ ต้องกินกับยอดกฐิน พี่น้องอยู่หนองคายก็ลองไปซื้อเบิ่งเด้อค่ะ ที่ตลาดเช้า คันผู้เพิ่นคิดอยาก บ่ได้รีวิวเพิ่นดอกค่ะ แต่ว่าสาวเฉิ่มก็ซื้อมากินก็บอกต่อ <laughs> ว่าเอิ้นรีวิวบ่ติ ซอยแม่ค้าแม่ขายไปเนาะค่ะ พี่น้องท่านใดที่ว่าเพิ่นรู้จักเจ้านี่ดีอยู่แล้วนะคะ พี่น้องหนองคายเฮาน่ะ ครับ เสียงไต่อยู่นั่น เสียงอีปูแล้วค่ะ ผู้เพิ่นบ่มักกินดิบก็คั่วเอาแล้วค่ะ คั่วสุกก็แซ่บ กินแต่พอเป็นแจ่วหนึ่งอะ หอมแดง วัวผู เดี๋ยวคันมีโอกาสให้แม่ไปซื้ออีกมื้อหน้า สิฝากแม่หามแล้วอยู่ การที่ว่าใส่กุ้งสดนั้นมันเป็นเคล็ดลับบ่ หรือว่าเอิ้นว่าหยังก็ สูตร หรือว่าซิกเนเจอร์ หรือว่าอิหยังซี้นะพี่น้องเนาะ สาวเฉิ่มก็บ่เข้าใจเด้ มีกุ้งสามตัวพุ้นซุมื้อ แต่ก่อนเราเฮ็ดถุงละ 20 ค่ะ แต่ก่อนเราเฮ็ดถุงละ 20 มีกุ้งตัวหนึ่ง ส้มปลาน้อยของสาวเฉิ่มแฮงแซ่บเด้อ สาวเฉิ่มเฮ็ดเอง ได้ปลาขาวน้อยมา สาวเฉิ่มมาตัดหัวออก ตัดหัวตัดหางออก คั้นแบบส้มมันตอน คั้นแตกๆ ไปหน่อย พอเป็นแล้วเอาอัน พอเป็นแล้วเอาหยังก็ เขาว่า เอาข้าวคั่วลงไป แซ่บ แซ่บแบบส้มปลาน้อยแล้ว ได้ปลามาสิเฮ็ดอีกอยู่ ลืมมันกล้องเลย เดี๋ยวมันหยุด ให้มันดำเรากินบ่ค่ะ เราก็กินอยู่ แต่ว่าบ่แม่นแนวมักดอก เพราะนั้นก็มักทอด รอบนี้เราให้กุ้งหลายแล้ว บ่แปลกที่ว่าถุงละ 50 เบิ่ง กินไปแล้วสาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้อ รู้ละ เราให้ถุงละห้าโต บัดเฮาบ่เท เฮาบ่รู้เนาะ มึงดูบัดข้าบัดเทออกน่ะ กุ้ง 10 กว่าโต กุ้ง 10 โต แสดงว่าเราใส่ให้ถุงละห้าโต ตอนนี้ในถุงสาม แซ่บ คุยแล้วค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย กินแนวเฮามัก กินหยังก็แซ่บ มา อิ่มมันนะคะพี่น้อง พี่น้องสิได้เห็นสาวเฉิ่มกินอีกหลายคาบอยู่หรอกค่ะ พอแล้ว สิใส่ถ้วยแล้วก็ใส่ถุงมัดไว้ คาบหน้าก็คุ้ยอีกคือเก่าค่ะ คนมัก ปีนี้ยังบ่ได้กินข้าวใหม่นำเพิ่นเด้อ เพราะว่านาใส่ข้าวใหญ่ค่ะ บ่ได้ใส่ข้าวดอ เอาค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ สาวเฉิ่มพามากินข้าวกินน้ำ ก็สิได้ไปงานบัดเนี่ยค่ะ พุ้นละ มื้อนี้ก็คือสิได้พาพี่น้องมาอยู่มากินเนาะค่ะ แล้วจั่งใดเฮาค่อยว่ากันอีกค่ะ บัดนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ